ทดลองไลฟ์สดนะ ไลฟ์สดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่อง vip tammada นะครับ ไม่เอา ครับ ไม่ได้อ่านข้อความนะครับ ใครเขียนข้อความมามันอ่านไม่ได้นะ ลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนา ของคืนนี้นะครับ ลาวพัฒนาของคืนนี้นะ ขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ เขาตั้งเวลาไว้4 นาที 24 นาที ตอนนี้อาจารย์อยู่โรงพยาบาลนะ เข้าโรงพยาบาลแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก เป็นโรคหืดหอบ เป็นโรคทางเดินหายใจประมาณนี้ต้องมาพ่นยา ที่โรงพยาบาล พรุ่งนี้ก็ได้กลับบ้านแล้วล่ะ พรุ่งนี้ก็ได้กลับบ้านแล้ว ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ เข้ามาชมแล้ว2 คน 2 คนนะครับ กดถูกใจด้วยนะครับ กดถูกใจที่มี หรือไม่ก็คอมเมนต์อะไรมาก็ได้ คอมเมนต์มาอาจารย์ก็อ่านไม่เห็นเหมือนเดิมมันแหละ อ่านตรงไหนไม่รู้ คอมเมนต์มาก็อ่านไม่เห็นเหมือนกัน เหมือนเดิม เปิดอยู่ ครับ ครับ ก็คงยังไม่ว่างกันล่ะช่วงนี้กี่โมงแล้ว 4 โมงเย็นมังเลิกงานกันนะครับ ประมาณนี้ เอามาดูเลขกันเลยดีกว่าเนาะ มาดูเลขกันเลยดีกว่า กี่นาทีก็ได้เนาะ เห็นอยู่ใช่ไหมครับ ลาวพัฒนา 9 กับ 0 นะ 9 กับ 0 นะครับ 4994 0990 นะครับ 4 4004 5005 6006 00 นะครับ 00 นะครับ ครับ โอเคนะจดเอานะครับ ครับ ตามนี้เลยนะครับ
ชั่วโมงละ3 โมงไป
4 โมง 4 โมง 4 โมง
4 โมง 30
อ๋อ
4ซื่อๆ 4 โมงซื่อๆ
4 นาที ไม่ถึง 4 นาที ทดสอบ ทดสอบ ชุดวิน2 3 4 5 6นะครับวินกับ9กับ0นะ ขอให้มานะครับรอบที่แล้วเข้าเต็มๆเลยเนาะ เข้าบนเต็มๆเลย4 5 5 4มาหมดเลยรอบนี้ก็ขอให้มา9009ทั้งเต็มๆเลย0099ครับ ถ้ามันไม่มาด้วยกันนะ9กับ0นี่มันก็คงจะมา3กับ4นะ3กับ4ใครชอบ3กับ4ก็เอา3กับ4ไปใช้ได้นะครับประมาณนี้นะครับ เบิ้ลกันไว้มันชอบเบิ้ล3 3 4 4 3 3 4 4 3 3 4 4 9 9 0 0นะถ้าเกิดใครชอบฝั่งไหนก็เลือกได้นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับก็คงเท่านี้ก่อนเนาะ ครับ ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะมาลุ้นกัน สองทุ่มครึ่ง นะ อาจารย์ได้ลุ้นด้วยหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนนะครับ สองทุ่มครึ่งฝากลุ้นด้วยก็แล้วกันนะครับขอบพระคุณมาก โชคดีโชคดีครับ กดออกตรงไหนล่ะคราวนี้ ลืมละ